สุนัขจิ้งจอกขายเนื้อ ณ หมู่บ้านสัตว์ป่าแห่งหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเปิดร้านขายเนื้ออยู่สุดทางของถนน สัตว์ป่าต่างๆในหมู่บ้านต่างก็ชอบมาซื้อเนื้อจากร้านของมัน วันหนึ่ง มีแมวมาซื้อเนื้อที่ร้านค้านี้และกล่าวว่า
ข้าอยากได้เนื้อแกะชิ้นเล็ก ๆ
สุนัขจิ้งจอกจึงตอบไปว่า
เจ้าเป็นแค่แมว ข้าว่าเจ้าไปไล่จับหนูกินดีกว่า
แล้วสุนัขจิ้งจอกก็ไม่ขายเนื้อแกะให้แมว วันต่อมา มีสุนัขมาขอซื้อเนื้อกวาง สุนัขจิ้งจอกรู้สึกไม่พอใจ และขว้างกระดูกใส่ พร้อมกับพูดว่า
สุนัขธรรมดาธรรมดาอย่างเจ้า เอากระดูกไปแทนก็พอ
วันต่อมาเสือโคร่งแวะมาที่ร้านและเอ่ยถามว่า
ข้าต้องการเนื้อสันในของหมูป่า เจ้ามีขายบ้างไหม
สุนัขจิ้งจอกโค้งคำนับให้อย่างเคารพยำเกรง และตอบกลับไปว่า
ข้ามีเนื้อชั้นเยี่ยมมากมายหลายชนิด หากท่านต้องการ ข้าจะนำไปส่งให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียว
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่แข็งแกร่งและมีอำนาจ มักได้รับการเอาอกเอาใจมากกว่าผู้ที่อ่อนแอกว่าเสมอ